อ่า เรามาดูแท่งที่ว่า follow trend ไปไม่ได้ อ่า นี่ไง ชุดนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตีก่อน ตีรวมๆให้ดูแล้วกัน เราจะบล็อกแค่ตรงนี้ แดง เฮ้ย อย่างที่บอกนะ เอฟเฟอเรสให้ผมหน่อยนะ ผมมาไข ไขความเข้าใจให้เนี่ย โอเคไหม อ่า โอ้เงียบเลยอ่ะ พูดเรื่องนี้เงียบเลยเนี่ย
ได้เลยค่ะได้เลย
ฝากหน่อยแล้วกัน หนุ่มๆด้วยเด้อ สมัครไม่ยากหรอก ไม่งั้นก็ส่งอีเมลมา เดี๋ยวสมัครให้ เดี๋ยวเบอร์
อ๋อหนูจัดเรียบร้อยแล้ว
โอเค อ่า เราจะ เราจะเอาชุด follow trend ชุดนี้นะครับ อย่างที่ผมบอก เวลาเราดู อันนี้ปกติผมก็ไม่ หลังๆไม่ตีแล้วผมรู้แล้ว อ่า เราก็ดูว่าอันไหนมันเข้าคุม นั่นแสดงว่าแดงเข้าคุม แดงมันเข้าคุมแล้ว แล้วทีนี้เราไล่กราฟมา อ่า จริงๆอ่ะ แท่งนี้จะสวยมาก ถ้าเกิดมันปิดเขียวแล้วกดแดงลงมาเนาะ ใช่ไหม อ่า นี่ก็ได้หนึ่งออเดอร์ ถ้าเกิดพูดจริงตามหลักนะ มันเป็นอีกหลักหนึ่งคือแดงกลับตัว เอ้ย เขียวกลับตัวที่บนแนวเราก็กดแดงได้นะ อย่าลืมจุดนี้นะ จุดนี้เป็นจุดที่เปิดกราฟแล้วมาเจอแล้วก็ได้เงินแล้วล็อตแรกก็ใช้ได้ แล้วก็ไล่ลงมา แล้วก็ไล่ลงมาเลยแหละ ไล่เรื่อยๆ อ่า แดงลงมา ไม่ใช่แดงกลับตัวแดงมีไส้ยาว แล้วก็ลงมาปุ๊บแดง พอมันเป็น อันนี้อะไร แดงเปิด อืม เราเปิดปุ๊บเรารอ รอเสร็จ มันเป็นแท่งกลับตัว แต่กลับตัวมาก็กลับตัวไม่จริงอ่ะ มีไส้ยาวๆอย่างเงี้ย แรงขายตบ นั่นแสดงว่านี่คือออเดอร์ follow trend พอเข้าใจไหม เราอ่านเลยมันแดงมาแล้ว เราไม่แดงชุดแล้วมีเขียวเบรก เราต้องเป็นแดงอีกแท่งไหม เราก็ดูจากแท่งเนี้ยว่าแรงขายอ่ะ ในโซนขายเนี่ย มันแรงไหม มันเยอะไหม แต่เขียวมันขึ้นได้แค่นี้ นั่นแสดงว่าแท่งต่อไปคือเข้ากับ follow trend ด้วย เราก็กดได้หนึ่ง หนึ่งแท่งนะ ถูกไหม ทุกคนมองตามอยู่เนาะ ผมไม่ได้หลุดเนาะ ไม่มีใครตอบเลยเนี่ย <laughs> ฮัลโหล
ครับดูอยู่ครับ
ดูอยู่ใช่ไหม ก็หลังจากนั้น
ดูตลอด
อ่า หลังจากนั้นมันเข้า follow trend หมายถึง follow trend ลงมา พอลงมาเสร็จแล้ว มัน มันก็ เราก็รออีกแท่งหนึ่งอ่ะ แท่งนี้เราไม่รู้ว่าจะไปต่อ หรือว่าจะลง เราดูได้เลยว่า เราดูได้เลยได้นะ ว่าแท่งนี้เป็นแท่งอะไร มันเป็นแท่งกลับตัว พอกลับตัวอยู่ในแนวต้าน เนี่ยมันก็นี่เป็นแนวต้านโซนใหม่นะเนี่ย แนวต้าน เราก็สามารถกดขึ้นได้เลย เนี่ย กดขึ้นได้เลย ประมาณนี้เลย หมดแล้วชุดนี้มีแค่นี้แหละ follow trend ลงมาไม่สามารถลงต่อได้ด้วยเหตุใด เหตุที่หนึ่งคือมีเขียวรับด้านล่าง เนี่ยเขียวรับด้านล่าง ที่มันส่งกราฟขึ้นอยู่ หรือว่ากราฟมันเป็นห้าสิบห้าสิบเราก็ไม่รู้ เนี่ย เพราะว่าจบแท่ง follow trend บางคนก็ว่าพี่มันไปต่อได้ไหม พี่มันลงต่อได้หรือเปล่า เพราะว่าบางเจ้า เออบางบางตัวมันก็ลงต่อ บางตัวมันก็กลับกลายเป็นสวน มันก็ขึ้นอยู่กับกราฟตัวข้างหน้า แต่มันไม่มี อันนี้คือไม่มี ปกติ ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันเป็นปิด เออ มันเป็นแดงอะไรนะ โอ้โห แดงปิด เราก็สามารถกดขึ้นได้เลย แต่มันไม่ใช่แดงปิด ฮัลโหล อยู่กันไหม อ่า
อยู่ครับอยู่
อ่า มัน
อยู่ครับอยู่
มันไม่ใช่แดงปิด เราก็ลองเล ถ้าเกิดเป็นแดงปิด เราก็กดขึ้นเขียวนะ แต่ว่าแท่งเนี้ย ผมเชื่อว่ามันน่าจะโดด อ่า โดดลงมานะ โดดมาเป็นแดงนะ เนี่ย แท่งนี้ผมเชื่อว่าโดดลงมาเป็นแดง แล้วก็ขึ้น อ่า หมายถึงแดง แดงกระโดดเป็นแก๊ปลงมา มันถึงมาปิดเป็นลักษณะนี้ แท่งนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันมี ถ้าเกิดเราดูแท่งเทียนไปประจำอะ เราก็จะสังเกตได้ว่า ไอเนี่ย